สวัสดีครับ พบกับชา toytrick นะครับ คลิปนี้มีเป็นงานพลาสติกโมเดลนะครับ เป็นงานที่จะต้องตัดออกจากแผงนะครับ เอามาประกอบเป็นตัวหุ่นแบบนี้นะฮะ ตัวงานนะครับเป็นของ Bandai นะครับ แล้วก็รหัสนะครับเป็น YF-29 นะครับ Otto Saotome นะครับ เป็น character จาก Macross Frontier นะครับ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้เป็น high grade นะครับ สเกล1:100 นะครับ แล้วก็มีเป็น Shortcut Chain ด้วยนะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้สามารถแปลงร่างได้นะครับ มันจะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์นะครับ แปลงร่างเป็นกึ่งหุ่นยนต์กึ่งเครื่องบินนะครับ มีแขนมีขา มีปืน แล้วก็แปลงร่างเป็นเครื่องบินนะครับ มันจะมีเป็น part Shortcut Chain นะครับ คือชิ้นนี้นะครับ เป็นชิ้นด้านหัวของตัวเครื่องบินนะครับ ก็เอามาประกอบกันเป็นแบบนี้นะครับ เดาว่าน่าจะใช้กับร่างนี้กับร่างนี้แค่นั้นนะครับ ร่างหุ่นยนต์น่าจะไม่ได้ใช้นะครับ ในส่วนของ Shortcut Chain มันทำให้แปลงร่างได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็การแตกหักเนี่ยน่าจะน้อยนะครับ เพราะว่าอย่างพวกงาน Transformer นะครับ มันจะเป็นการแปลงร่างจากตัวงาน pure ๆเลย แต่ว่าอันนี้นะครับมันเป็นชิ้น part มาเสริมนะครับทำให้ไม่ต้องบิดไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ แล้วก็อันนี้คือด้านข้างของกล่องนะครับ อันนี้นะครับน่าจะเป็นรูปของตัวภาค Frontier นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นหุ่นยนต์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะเป็นคลิปเปิดกล่องนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เป็นมาครอสเหมือนกันนะครับ เป็น YF-19 ตัวนี้เป็น 29 นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราเปิดกล่องดูกล่องนี้กันครับ เปิดกล่องดูอุปกรณ์ข้างในนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ซื้อมาเป็นครั้งแรกนะครับ หรือว่าได้ลองต่องานแบบนี้ครั้งแรกนะครับ แบบนี้คือเป็นสติ๊กเกอร์นะครับที่สำหรับติดที่ตัวหุ่นหรือตัวเครื่องบินนะครับ ต้องดูว่ามันติดกับร่างไหนนะฮะ แล้วก็จะเป็นแผงนะครับ เราคือต้องตัดชิ้นส่วนพวกนี้นะครับออกมาประกอบนะครับ มันก็จะมีเป็นแผงเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นอีกแผงหนึ่งนะครับ เป็นใส่ไว้ในห่อนะครับ แยกกันมานะครับนี่ มีประมาณ 1 3 4 5 5 5 ห่อนะครับ แล้วก็จะมีเป็นคู่มือนะครับ คู่มือการประกอบนะครับ แล้วก็นี่นะครับ สวยงามเลยนะฮะ ไอตาคนนี้แหละน่าจะเป็นออโต้ซาโตเมะนะครับ นี่เขียนว่า Pilot นะฮะ แล้วก็นี่นะครับ เป็นคู่มือการประกอบนะครับ นี่นะฮะ ก็ ดูไปก็เท่านั้น <laughs> ถ้าเกิดคนไม่ได้มีงาน แต่ว่าเท่าที่ดูนะครับ ไม่ได้มีความยากอะไรนะ ชิ้นส่วนก็ไม่เยอะนะครับนี่นะครับ แล้วก็กล่องนี้จะแถมฐานมาด้วยนะครับ ตัวก่อนนะครับ ตัวที่เป็น YF-19 นะครับ ไม่ได้แถมฐานนะครับ อันนี้เหมือนจะแถมฐานมาให้ด้วย ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะฮะ เพราะว่าตัว 19 เนี่ยผมตั้งไว้เป็นร่างเครื่องบินเลยนะครับ เพราะว่าผมชอบเครื่องบินสวยกว่าร่างหุ่นนะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นวิธีการ ประกอบนะครับ แล้วก็แปลงร่างเป็นเครื่องบินอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าจุดติด นี่เป็นจุดติดสติ๊กเกอร์นะครับนี่นะฮะ ก็เป็นเครื่องบินที่เป็น character สีแดงขาวนะครับ ต้องดูอีกทีนึงว่าร่างหุ่นเนี่ยมันจะสวยสู้ร่างยานได้ไหม เพราะว่า ตัวที่แล้วนะครับผมยืนเป็นร่างเครื่องบินไว้ เพราะว่าเครื่องบินมันสวยกว่าหุ่นนะครับ ตัวนี้ หุ่นก็สวยนะแต่ว่าต้องลองดูอีกทีนึงว่ามันจะสวยประทับใจกว่าตัวร่างเครื่องบินไหมนะครับเดี๋ยวต้องลองประกอบดูมาดูในส่วนของแผงกันนะครับแผงทั้งหมดเนี่ยผมนับชิ้นนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นทั้งหมด13แผงนะครับอันนี้คือเป็น Action Base นะครับเดี๋ยวจะลองด้วยว่าสามารถติดกับตัว YF-19 ได้หรือเปล่านะครับอยากจะไปหามาอีกอันหนึ่งนะฮะแล้วก็ในส่วนของแผงสีแดงเนี่ยจะมีทั้งหมด4แผงนะครับ1 2 3 4แล้วก็เป็นแผงสีขาว3แผงนะครับ1 2 3เป็นแผงสีน้ำตาลนะครับอันนี้คือเป็นสีน้ำตาลที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยนะครับ1แผงแล้วก็จะเป็นแผงสีเทาๆหน่อยนะครับเทา1 2อันนี้สีอะไรวะ อันนี้เป็นสีเทานะครับแผงสีเทาเนี่ยทั้งหมด3แผงนะครับแล้วก็จะเป็นแผงแบบนี้นะครับเป็นสีดำนะครับรวมๆกันมาสีดำสีฟ้าสีเขียวสีม่วงนะครับมันจะเป็น part ใสนะครับอันนี้เป็นม่วงแบบ part ใสนะอันนี้นะครับ อันนี้เป็นเขียวใสเหมือนกันนะฮะแล้วก็จะเป็นสีฟ้าใสนะครับอันนี้คือแผงนี้เป็นแผงตัว A นะครับแล้วก็จะเป็นชิ้นส่วนสีดำมานะครับชิ้นนี้นะครับเป็นฐานของตัว YF-29 นะครับใครที่ชอบแปลงร่างเป็นร่างเครื่องบินเอาไว้นะครับและยังไม่มีฐานนะครับก็หาฐานแบบนี้นะครับมาใส่ได้นะครับสำหรับตัว YF-19 เนี่ยมันไม่มีฐานนะครับก็สามารถใช้ฐานของตัว29ได้นะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับที่เขาแถมมาให้ในกล่องนะครับเท่าที่ลองจับดูเนี่ยนะครับเนื้อกระดาษไม่ค่อยดีนะครับแล้วลองสะท้อนกับไฟดูเนี่ยเห็นไหมเห็นผิวไหม ผิวแบบนี้ผมว่าติดแล้วมันไม่ค่อยโอเคนะครับน่าจะรอเป็นสติกเกอร์น้ำน่าจะสวยกว่านะครับอันนี้เป็นแผงตัว F1 นะครับเป็นแผงสีแดงทั้งแผงเลยผมให้ดูใกล้ๆนะครับพยายามโฟกัสนะครับอันนี้คือผิวของเขานะครับเวลามันสะท้อนแสงนะครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ จะเห็นว่าตรงขอบๆนี้นะฮะเห็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะผิวหินอ่อนไหม เวลาคุณเล่นกันพาเจอเนื้อพลาสติก เป็นผิวแบบนี้นะครับเป็นลายหินอ่อน นะฮะและจริงๆเนี่ยหลังกล้องนะครับมันไม่ใช่สีแดงเข้มขนาดนี้มันเป็นสีแดงแบบตุ่นๆหน่อยนะครับสีนี้ไม่โดนเลยสำหรับผมคือถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ผมทำสีเล่นได้นะครับก็ถ้ามีเวลาเนี่ยผมจะทำสีเลยนะครับสีแดงแบบนี้คือไม่ค่อยชอบนะครับมันเป็นสีแดงตุ่นๆนะ แต่ในกล้องเนี่ยมันออกเข้มนะครับแล้วก็เนี่ยประมาณนี้นะครับสีพลาสติกสีแดงเนี่ยไม่สวยนะครับเป็นแผง F1 นะฮะอันนี้เป็นแผง B1 นะครับให้ดูชิ้นใหญ่เลยนะครับตรงนี้นะครับน่าจะเป็นปีกเห็นไหมมันมีเป็นรอยจมนะครับของตัวเนื้อพลาสติกอยู่นะครับเนี่ยนะครับดูนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผิวไม่ค่อยโอเคเลยนะครับจริงๆวิธีที่จะแก้ได้ก็คือทำสีนะครับขัดทำสีนะฮะน่าจะช่วยได้แต่ว่าอันนี้มันคืออยู่ด้านใต้นะครับอันนี้คือด้านที่มันจะ เห็นได้ชัดนะครับเป็นปีกหรือไงเนี่ยนะครับแล้วก็ดูดิ เป็นแบบนี้จริงๆพ่นเคลียร์ก็น่าจะช่วยได้นะเป็นเคลียร์ด้านนะครับมันจะเห็นชัดก็ต่อเมื่อเราสะท้อนกับแสงไฟนะครับไอ้ผิวแบบนี้นะครับแต่ว่าพ่นเคลียร์ด้านมันก็จะช่วยให้ ผิวมันไม่สะท้อนนะครับลดความเงานะฮะนี่นะครับเป็นแค่บางชิ้นนะครับอย่างชิ้นนี้โอเคนะฮะเห็นไหม ชิ้นนี้ยังไม่เป็นรอยอะไรเท่าไหร่แต่ว่าชิ้นนี้ชัดเลย ส่วนหนึ่งเพราะว่ามันมี detail อยู่ใต้นี้ด้วยนะครับ สีแดงไม่ค่อยโอเคเลยนะฮะสำหรับงานนี้นะครับอันนี้เป็นแผง B1 นะครับอันนี้เป็นแผง B2 นะครับดูผิวนะครับ อาการเดียวกับชิ้นเมื่อกี้เลยนะฮะ นี่นะครับก็จะเป็นลายหินอ่อนนะครับก็คือแผงตัว ไม่ใช่แผงที่เป็นสีแดงเนี่ยนะครับน่าจะโดนทำสีนะคือเดี๋ยวต่อดิบก่อนนะครับแล้วก็มีเวลาค่อยทำสีนะฮะอันนี้เป็นแผงตัว D1 นะครับเป็นแผงสีขาวนะครับก็ไม่ค่อยเจอปัญหานะครับในส่วนของผิวนะครับผิวดีนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสีขาวด้วยเป็นสีโทนสว่างนะครับเลยเห็นไม่ค่อยชัดในส่วนของผิวที่มันไม่ค่อยโอเคนะฮะอันนี้คือแผง D1 นะครับอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอาจจะพ่นเคลียร์อย่างเดียวในส่วนของการประกอบนะครับ อันนี้เป็นแผงตัว D2 นะครับเป็นแผงสีน้ำตาลอ่อนนะครับดูตรงจุดนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม เป็นรอยมาเลยนะครับ คือตัวงานจริงๆอ่ะเขาจะอยู่ในห่อพลาสติกนะครับพอแกะออกมาแล้วก็เจอนี่เลยนะครับเป็นรอย งานจีนนะครับที่ผมประกอบมาช่วงหลังๆเนี่ยนะครับหลายๆตัวผมยังไม่เจออะไรแบบนี้เลยนะ <laughs> แต่ตัวนี้เจอนะครับงานของลุงนะครับก็ คิดเอาเองนะฮะสองแผงนี้นะครับเป็นแผง E1 กับ E2 นะครับก็จะเป็นแผงที่เป็นแผงมือนะครับเป็นมือให้มาเป็นมือแบแบบนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็เป็นมือกำนะครับเป็นมือถืออาวุธนะครับน่าจะเป็นถือปืนข้างขวาอันนี้เป็นมือแบบ I love you มาด้วยนะครับอันนี้แล้วก็เป็นคนขับนะครับแล้วก็เป็นมือมาอีกนะฮะเป็นมือถือปืนข้างเอ๊ะทำไมมันเหมือนกันวะ เหมือนกันไหมนะครับเหมือนให้มาซ้ำนะอันนี้นะครับเป็นมือที่เป็นลักษณะคล้ายๆกัน มือเหมือนให้ซ้ำกันมานะครับแต่ว่ามันเป็นแผง E1 กับ E2 นะครับ อันนี้เป็นคลิปเปิดกล่องนะครับสำหรับคลิปรีวิวนะครับต้องรออีกพักหนึ่งนะครับใครที่สนใจนะครับกล่องนี้ผมได้มาจากร้านกันดั้มสมิธนะครับศาลายานะครับใครสนใจก็ลองไปติดต่อสอบถามกันดูครับ